ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับจากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานเลยนะก็เริ่มต้นเดือนใหม่มาก็มีแต่เรื่องนะครับ <laughs> ก็หายไปค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันไม่รู้ว่ากี่วันแล้วที่หายไปนะที่ไม่ได้ทำคลิปนะแต่มา stream ก็มา แทบจะทุกวันเลยมั้งในการ stream นะก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับกิจกรรมนะครับเนี่ย สำรวจ มิตินะครับก็มันมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะมันมีตอนนี้เหลือเวลา10วันนะครับไม่รู้ว่ามันมาตั้งแต่วันไหนนะผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามา One Punch Man ตั้งแต่เกิดเรื่องนะครับทุกคนก็ไม่ได้ค่อยได้เข้ามานะก็จะมาแนะนำนะครับว่า ควร เล่นยังไงนะสำหรับตรงนี้แต่ว่าทุกคนน่าจะเล่นเป็นอยู่แล้วแหละนี่ก็เผื่อคนที่ยังเล่นไม่เป็นเนาะตรงนี้นะก็ ทุกคนจะเริ่มจากตรงนี้ ตรง มายา A มายา A เขตน่าจะเขต A แหละตรงนี้เริ่มจากตรงนี้มันมีด่านอยู่ที่30ด่านใช่ไหมทุกคน ดูตรงนี้แล้วกัน เนี่ยมันจะมีด่านอยู่ที่30ด่านนะครับตรงนี้นะก็มันมีบอสตรงที่30 25เนี่ย20เอาง่ายๆเหมือน5ด่านนะมันจะมีเหมือนบอสใหญ่นะครับมันเป็นบอสที่ จะสู้ยากนะ จะสู้ยากช่วงต้นๆก็ช่วงที่มันอยู่เขต A นี่มันจะสู้ยากนะครับตรงนี้นะถ้าเราไม่มีตัวดีๆนะครับสำหรับการผ่านด่านนะแล้วก็ ก่อนที่จะไปผ่าน เราเล่นครบ30ดิไม่ใช่อันนี้เราเล่นครบ30รอบนึงเนี่ยนี่ผมยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยนะเรา เล่นครบ30รอบนึงนะครับควรจะ reset ควรจะ ตรงนี้ยังไม่ได้ยังไม่ไอ้นี่เนี่ยควรจะ reset นะ300เพชร1ครั้งนะครับทุกคนเพื่อให้มันจะเล่นอีกรอบหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวทำให้ดูนะตรงนี้นะเดี๋ยวค่อยทำให้ดูนะครับ ก็ตรงนี้น่าจะรีได้เป็นการ์ดอัพดาวนะครับแล้วก็ตรงนี้จะได้เป็นเศษปีศาจนะส่วนด่านนี้ก็จะได้เป็นเศษฮีโร่นะครับ แล้วมันจะมีไอเหรียญเนี่ยเหรียญมิตินะครับคือเหรียญตรงนี้นะ เราจะเอามาแลกของรางวัลได้ตรงนี้นะครับทุกคนตรงนี้มันมีชั้น1 2 3 4 5นะครับมันมี5ชั้นนะครับตรงนี้นะชั้น1ก็ ผมแนะนำให้แลกเป็นการ์ดอัพดาวนะอย่างแรกก็แนะนำให้แลกเป็นการ์ดอัพดาวนะครับทุกคนสำหรับตรงนี้นะใครที่มีทัตสึมากิก็สามารถแลกได้นะครับแลกเศษมาอัพนะทัตสึมากิร่าง2นะแล้วก็ ชุด อะไรนะอาวุธนี่ก็ไม่แนะนำดีกว่านะมันก็เอามาไม่ได้แล้วเอาแนะนำแบบไอ้พวกนี้ดีกว่านะเนี่ย แล้วก็ทักษะอะไรแบบนี้นะ สำหรับผมนะเซิร์ฟ543ผมจะทำแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้แน่นอนครับเป็นเศษสากลนะตรงนี้600ได้2เศษนะ แล้วก็ใครมีหน้ากากหวานอยากอัพก็สามารถแลกได้นะแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ควรจะแลกนะทุกคนอันนี้สำคัญนะ สำหรับไอ้นี่มันจะไม่พอนะแล้วก็ทักษะอะไรแบบนี้นะ ชั้น3ก็เหมือนกันนะเนี่ยเหมือนกันเลยแล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ยก็ต้องแลกนะ เนี่ย แล้วก็เศษปูบอมอะไรถ้าใครอยากเอาก็ได้นะแต่ว่าผมน่าจะไม่เอานะตรงนี้ก็เหมือนกันครับทุกคนเอาทุกอย่างนะเนี่ยเอานี่เอานี่เศษโซนิกนี่น่าจะควรเอานะทุกคนไม่ว่าจะเซิร์ฟใหม่เอ้ยเซิร์ฟใหม่ๆไม่ใช่ว่าน่าจะเซิร์ฟใหม่ดิ เซิร์ฟใหม่ๆควรเอานะตรงนี้5 4 20ก็น่าจะ ได้20เศษก็อัพ เกือบได้ซ่องหนึ่งนะถ้าจะขึ้น5ดาวนะเพราะว่ามันใช้22เศษแล้วก็ ของทองนี่ก็เอาก็ได้นะเอาก็ได้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็แน่นอนทุกคนไอ เนี่ยคมแฝดทั่วไปไอเทมไอนี่นะแล้วกับคมแฝดสารพัดนะตรงนี้เอาแน่นอนนะแล้วก็ไอพวก กล่องเนี่ยก็เอานะที่เอาไปอัพรูนนะครับ ส่วนชุดเกวินนี่ก็ ใครจะเอาก็ได้นะแต่ผมจะไม่เอานะครับตรงนั้นโอเค แล้วก็ไปเริ่มเล่นตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่นให้ครบ30ด่านนะครับแล้วผมก็จะรีให้ ดู1ครั้งนะส่วนตรงนี้ผมจะเอาเป็นโดรนนะครับทุกคนแล้วก็ระเบิดนะ ระเบิดของกิเกียแล้วก็โจมตีทั่วทิศนะอันนี้ลูกกระสุนปืนนะไม่รู้ว่า ตัวไหนดีกว่ากันนะตรงนี้นะ เราก็ไปเริ่มเล่นในด่าน 44 กันก่อนเลยนะครับอ๋อแล้วก็ส่วนเลือกตัวนะครับทุกคนน่าจะรู้แล้วนะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน เพิ่มเลือกได้ไหมยังไม่ได้นะก็ขอเล่น30ด่านไปเลยนะก็ใช้ เร่งความเร็วเอานะครับทุกคนไปกันเลยนะ อ๋อลืมพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนตอนตะกี้ลืมพูดนะก็ถ้าเริ่มเล่นตั้งแต่ด่านแรกโอ้โหทุกคนน่าจะมาถึงด่านนี้อยู่แล้วแหละ ก็แนะนำให้เล่นทั่วไปก่อนนะคนที่ยังไม่มีตัวดีๆนะแนะนำให้เล่นทั่วไปก่อนแล้วมาเล่นระดับยากนะแล้วก็เราจะได้50เศษแล้วก็ได้ของ ทั่วๆไปแบบนี้นะทุกคนไปกันเลย นี่นะครับทุกคนก็มาถึงด่านที่5มันจะเป็นบอสใหญ่แบบนี้นะเนี่ยมันจะได้ของตามนี้นะได้เศษ ได้เหรียญนี่ก็600นะแล้วก็ได้ เศษม่วงด้วยนะครับทุกคนตรงนี้นะแต่ได้ ทำการใช้เศษเขาเรียกอะไรนะเหรียญตรงนี้นะเพื่อเล่นนะครับ120นะครับทุกคนปกติจะใช้ป่องม่วงตรงนี้นะครับ1วันน่าจะได้60นะตรงนี้นะไปต่อกันเลยนะครับตรงนี้นะเราก็เอาทะเลแล้วกัน ไปกันเลย นี่นะครับทุกคนก็มาถึงบอสด่านที่ 10 มันก็จะมีของรางวัลค่อนข้างที่จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่ก็ใช้ป่องม่วง ป่องเขียวดิ10 กระป๋องนะครับ เพื่อเล่นในด่านนี้นะเราก็กดข้ามไปเลยปึ๊บ แล้วมันจะมีของมาให้เราเลือกแบบนี้นะทุกคนผม สำหรับผมนะ แนะนำจะเป็นไอ้ชิ้นส่วนอันนี้นะทุกคนเขาเรียกอะไรนะ ทักษะปะเอ้ยไม่ใช่ทักษะดิเขาเรียกอะไรอะอันเนี้ยอะไรสักอย่างนะ ที่เอาไป เขาเรียกอะไรไม่รู้อะ <laughs> แต่ใครจะเอาของทองก็ได้นะ แต่ผมเอานี้นะครับทุกคนนี่ได้ 20ละเอาไปประสานได้นะ ปึ๊บ เราก็ทำลายมา 1 อันแล้วนะ ตรงนี้ แล้วก็มันจะขึ้นร้านค้าแบบนี้นะครับทุกคนมันจะมีร้านค้าอยู่ในแต่ละด่านนะเนี่ย ไม่ใช่แต่ละด่านดี จากบอสนะการฆ่าบอสนะฆ่าบอสเสร็จมันจะมีร้านค้าโผล่ขึ้นมานะครับ มันจะมี ตั๋วดำตั๋วอาวุธด้วยนะ แล้วก็มีการ์ดดาวมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนผมแนะนำให้ซื้อตั๋วดำกับตั๋วอาวุธนะครับ น่าจะ 220 เพชรนะทุกคนแนะนำนะครับ ตรงนั้น ถ้าขึ้นมาเดี๋ยวผมจะ บอกนะครับมาให้ดูนะ ตรงนั้นนะไปกันต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนจะมีเศษฮีโร่นะครับ ตัวดำนะ แล้วก็ คมแฝดสารพัดนะ ตรงนี้นะ ผมแนะนำให้ซื้อตัวดำไว้เลยนะทุกคนตรงนี้นะปึ๊บ โอเค ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคน แล้วเราก็ไปต่อกันเลย ส่วนตรงนี้นะครับ ทุกคนเนี่ย มันจะให้เลือกนะครับว่าจะเอาอันไหนนะอันนี้ก็สร้าง damage ต่อศัตรูนะครับทั้งทีมอันนี้ก็สร้าง damage ต่อศัตรูเหมือนกันนะครับทุกคน ผมก็จะเอาเป็นลูกกระสุนนะ เพื่อให้มันบวก3นะครับ แล้วก็เล่นต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนจนครบ 30 ด่านนะ เอาแล้วนะครับทุกคนก็เล่นหลังจาก ครบ 30 ด่านนะครับ ก็เหมือนเดิมนะทุกคนก็ ให้ reset นะครับทุกคน 1 รอบนะ แล้วก็มาตีด่านที่ มันยังไม่ผ่านนะครับทุกคนเนี่ยมันจะมีตรงนี้ใช่ปะที่เราตี ตะกี้นะแล้วเราก็มาตีตรงนี้นะครับทุกคนเพื่อเอา รอบในการรีหาตัวนะครับ เอาตัวที่ แบบทะเลลึกอะไรแบบนี้ให้มันบวก2บวก3อะไรไปนะ เพื่อจะมี damage ที่แรงขึ้นนะครับทุกคนก็เดี๋ยวตัดไปที่เล่น จนเสร็จกันเลยนะครับทุกคนไปกันเลยนะ ก็หลังจากที่เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะป่อง กระป๋องอะไรนะกระป๋องเขียวผมก็เหลือ 75 ป่องนะทุกคนเนี่ยแล้วมันจะให้รอบมานะครับ รอบในการรีหาตัวนั้นเราก็แนะนำให้เอาแบบพวกตีบอสนะทุกคนสำหรับตรงนี้นะก็ทะเลนะครับ ถ้ามีอาวุธ 3 ดาวมันก็จะเป็นเลือด ulti นะ ก็มันจะนับจากข้างนอกด้วยนะครับทุกคน ถ้าว่าตัวละครของเรามีอาวุธ3ดาวมันก็เป็นอาวุธ3ดาวนะส่วน part 2หรืออะไรเนี่ยผมก็ยังไม่ ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะว่ามีหรือเปล่านะเพราะว่าผมไปลองดูแล้วนะ part 2ข้างนอก part 2นะยังไงก็ตัวมันก็มีแค่อะไรนะลูกน้องตัวเดียวอะแทงท็อปอะผมก็เลยยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะนับหรือเปล่านะ สำหรับตรงนี้นะก็รีหาแค่ตัวตีบอสนะสำหรับผมก็ถ้ามีตัวที่ไม่ชอบผมก็เอาตัวที่เอาอีกตัวออกไปนั่นเนี่ยเราก็เน้นโซนิกนะเนี่ยโซนิกบวก3นะอันนี้ก็เกริวบวก2นะเกริวก็ต้องได้ใช้นะ G4 ก็อาจจะได้ใช้นะเพื่อทำบทขยี้นะเราก็เอาปูบอมออกนะ เราก็จับโซนิกมา เนี่ย เราก็เอาออกเหมือนเดิม ปึ๊บ เราก็เอาเกวินนะ นี่ก็เอาออกเหมือนเดิมนะทุกคนปึ๊บ อันนี้ต้อง ในการจัดทีมในการตี บอสเกโลเกโลนะก็ต้องลองผิดลองถูกอยู่นะครับทุกคน ไม่เหมือนไม่มีอะไรตายตัวไปเสมอเอ้ย เนี่ยนะทะเลก็บวก3แล้วนะไม่มีอะไรตายตัวเสมอไปนะสำหรับตรงนั้น แล้วก็ปึ๊บโอเค เอาแทงท็อปมานะ เอาหมา นะได้ยุง3บวก3แล้วนะได้ G4 บวก3อีก โอ้โหเกริวบวก3อ่ะ อันนี้ไม่พอแล้วทุกคน แต่ว่าอยากได้อ่ะไม่เป็นไร มันไม่ได้ตีบอสอยู่แล้วนะอ๋อแล้วมาดูตรงนี้นะมันจะมีขั้นง่าย ธรรมดาแล้วก็ผู้กล้านะมันจะมีรางวัลในแต่ละด่านนะครับทุกคนตรงนี้นะผมถึงผู้กล้านะแล้วก็ ตรงนี้เต้นรำเพื่อกดเพชรนะครับ100ต่อ1ครั้งนะครับทุกคนเพิ่มมาทีละ 5% นะครับก็มันจะเพิ่ม damage ให้เรานะครับตรงนี้ ส่วนตัวที่ผมอันนี้ก็ตีไปน่าจะสู้ได้อยู่แล้วนะเดี๋ยว ไปตีนับพลังก็ค่อยจัดตัวแล้วกันนะจริงๆมันก็ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับ ทีมที่ตีบอสนะก็ประมาณนี้แหละ ก็ไม่ต่างเลยลองเอาทีมนี้ตีดูนะครับทุกคนก็แนะนำให้ใช้คอเกลิวนะครับทุกคนเพื่อ ให้มัน buff damage นะแล้วก็ให้มันเปิดเป็นตัวแรกนะ เพื่อมันให้มัน buff 2ตัวนี้นะทุกคน ก็เป็นเจโร ulti มานะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค100,000 100,000นะแล้วก็เกวินไล่โจมตีไป โอเคเกลิวดิเกลิว ulti ไปนะ เราก็กดข้ามไปว่าเราจะได้ damage เท่าไหร่นะทุกคน โอ้กระตุกค้าง เลย โอเค ได้ 10 ล้านนะครับทุกคนตรงนี้นะ เราก็ 10 ล้าน1แสนนะ เหมือนมันจะมีอีกเป็นลองเอาเป็น tank top ดูนะทุกคน แล้วก็เอาเป็น G4 ดูนะ ตรงนี้ โอเค ลองดูนะสำหรับตรงนี้ ก็เป็น G4 ตีธรรมดาไป แบบนี้นะ ลองกดข้ามดูนะว่า damage มันจะเพิ่มขึ้นไหมผมปกติผมน่าจะกดประมาณ 15 นะครับทุกคนก็น่าจะได้ของรางวัลสูงสุดแล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูนะว่ารางวัลมีอะไรบ้างนะครับทุกคน โอ้ค้างไปเลย โอเคมาแล้ว ได้ 11 ล้านนะครับทุกคนก็เพิ่มมาอีกนะ แล้วเราลองเอาเป็นแบบนี้ล่ะ โอ้ต้องมีสายต่อสู้2ตัว มันต้องเป็นแบบนี้แหละสำหรับทีมนะก็ประมาณนี้นะสำหรับทีมตีบอสนะก็น่าจะต้องกดเพชรไปนะ ถ้าใครมีทีมที่ดีกว่านี้ก็สามารถ บอกผมในใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับทุกคนก็ของรางวัลก็จะมีพวกเศษนี่ได้ตัวแดงด้วยนะไอ้นี่มันเป็นเหรียญนะครับทุกคนเราก็รับได้เพชรด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยที่สำคัญคือตรงนี้นะทำไมผมถึงแนะนำให้ตีนะ ก็เป็นที่เลือกทักษะนะอันนี้เวล4นะครับทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นเวล5นะครับ1อันนะแล้วก็อันนี้เวล6นะครับ1อัน แล้วก็นี่เวล6 2อันนะครับ ต้องตีได้ถึงตรงนี้นะ แนะนำนะตรงนี้นะ ผมก็ขอกดไปสัก15แล้วก็ลองตีอีกรอบหนึ่งดูนะครับทุกคน สำหรับตรงนี้นะ แล้วก็กดข้ามไป ไม่รู้ว่า จะได้ damage เท่าไหร่นะ ปึ๊บ กระตุกค้างแบบ ค้างจัดๆจริงๆ โอเค ก็ได้14,200,000นะครับ น่าจะได้แล้วปะ โอเค ได้แล้วนะครับทุกคน โอเค ผมแค่จะเอาตรงนี้เฉยๆนะ ก็ประมาณกด 14 หรือ 13 ครั้งก็ได้นะค่อยๆกดไปนะครับทุกคน ถ้าได้รางวัลสูงสุดก็ ถ้าใครอยากได้ที่1ก็จัดได้นะ แต่ว่าผมไม่อยากเปลืองเพชรขนาดนั้นนะครับเนี่ย ก็อันดับ1ก็ดีนะ ได้แผ่นเวล7เลยนะทุกคน 1 อันเลยนะ แผ่นเวล7อ่ะ โอ้โห แล้วก็ได้ฐานนะ แต่ว่าสายฟรีหรือสายเติมนิดๆหน่อยๆก็ ข้ามดีกว่านะสำหรับตรงนั้นนะ อันนี้เราก็มาซื้อเลย โอเค ของทองเราก็ซื้อไปเลย เพราะว่าเซิร์ฟใหม่ๆสำคัญนะตรงนี้ ออกมา ก็มาสุ่มก่อนที่จะจบคลิปไปนะครับทุกคน ของม่วงก่อน ได้เป็น HP ป้องกันนะ อันนี้ล่ะ ได้อาวุธนะ ได้เป็นโจมตีสวย สวยจัด สายฟ้า HP damage คีก็โอเค SP โจมตีก็ยังโอเคนะ ก็ดีที่ไม่ได้ป้องกันนะทุกคนเนี่ยเราก็ใส่การ์ด buff อ๋ออันนี้มันเรียกว่าการ์ด buff โอเคเนี่ยเราก็ใส่ให้ซอมบี้แมนไป ปึ๊บได้ SP มาเราก็กดไป ได้อัตราคีมานะ ตรงนี้แนะนำนะทุกคนใครที่ถึงมาตรงนี้แล้วแนะนำให้ซื้อ1หรือ2นะแต่ว่าผมจะชอบซื้อ2ครั้งนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่พอในการอัพนะครับทุกคนแนะนำให้ซื้อนะ สัก1ครั้งก็ได้ไม่ต้องซื้อถึง2ครั้งหรอกแล้วก็อันนี้ก็แนะนำให้อัพ1ดาวนะอ้าว เพจนี้ไม่พอบันเทิงแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บสำหรับสายดันพลังนะตรงนี้ก็แนะนำให้อัพนะครับทุกคนไม่ว่าจะสีม่วงสีฟ้านะครับแต่สีเขียวไม่อัพนะ อัพ อย่างละ1ดาวก็ดีนะสำหรับตรงนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ใครที่หลงเข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดกดกดให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ไม่ได้ลงคลิปนานไม่รู้ว่ายังจะมีคนดูหรือเปล่านะก็ใครที่อยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยนะได้นะครับทุกคนข้างล่างนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ